สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง PP Power Learning นะคะ วันนี้กลับเข้าสู่รายการ PP Life นะคะ ถ้าคุณทำกระเป๋านะคะ Bao Bao บล็อกหลุดนะคะ คุณควรจะทำอย่างไรนะคะ อันนี้นะคะจะบอกประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะคะว่าทำผิดนะคะ คือเราเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมมาก่อนนะคะ Bao Bao ก็ถือว่าเป็นแบรนด์เนมแบบระดับเริ่มต้นเนาะ ทีนี้ก็ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยก็คือใช้ใช้ไปเนี่ย แล้วบล็อกของกระเป๋าเนี่ยมันอ้าก่อนนะคะ มันอ้า ทีนี้เนี่ยก็เลยไปหาวิธีในพันทิปนะคะ เขาก็บอกว่าให้เอากาวยางติด โอเค เราก็ไปซื้อกาวยางมาแล้วเราก็ติด แต่ว่าไม่เคยใช้กาวยางมาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะอ่านวิธีแล้วมันมีความแบบสับสน มันก็เลยติดไม่อยู่ ทีเนี้ยพอติดไม่อยู่เนี่ย บล็อกเนี่ยมันก็เลยหลุดหายไปตัวหนึ่งนะคะ ทีนี้เราเนี่ยก็เลยทำยังไงดีล่ะ ในเมื่อมันหลุดหายไปแล้วนะคะ ก็เลยเอาไปที่ช็อปนะคะ ช็อปก็บอกว่า โอ้ จริงๆแล้วเนี่ย การที่เราทำบล็อกหลุดเนี่ยง่ายมากเลยนะคะ ไปที่ช็อปนะคะ ส่งซ่อมจุดละ 600 บาทนะคะ เขาจะทำหนังขึ้นมาใหม่ แต่ว่าต้องเอาไปส่งไปซ่อมที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็อาจจะใช้เวลาประมาณหลายเดือนนะคะ อาจจะครึ่งปีประมาณนี้นะคะ เราถึงจะได้กระเป๋ากลับมา ก็คือจุดละ 600 นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีจุดไหนที่แบบอ้าอีกมากกว่า 1 จุดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะให้เขาซ่อมณเดี๋ยวนั้นได้เลยนะคะ แต่ว่าช่วงเวลาที่เราส่งไปเนี่ยอาจจะมีหลุดออกไปอีกอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องตัดสินใจดีๆ แต่ว่ามันแค่บล็อกละ 600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับของแท้ แต่ถ้าเราติดกาวไปแล้วนะคะ เราจะไม่สามารถส่งซ่อมที่ช็อปได้อีกนะคะ นี่คือพลาดไปแล้วติดกาวยางไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยโอ๊ยทำยังไงดีนะคะ พอดีว่าก็อยู่แถวพารากอนเนอะช็อปอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ใช่ไหมคะ ก็เลยโอเคไปที่พารากอนนะคะ แล้วก็ไปส่งซ่อมที่ร้าน Mr. Back Fix นะคะ ก็มีทำหนังใหม่นะคะ แล้วก็มันจะมีหลุดหลายจุดเหมือนกันนะคะ ก็ติดกาวทั่วเลยนะคะ ทีนี้พอไปส่งซ่อมเสร็จเนี่ยนะคะ ก็รีวิวประสบการณ์เลยแล้วกันนะคะ ก็คือเช็คทุกจุดติดกาวใหม่ทุกจุดนะคะ แล้วก็ทำบล็อกใหม่ขึ้นมา 1 อันนะคะ เอามาแปะไว้นะคะ ตรงจุดที่มันหลุดนะคะ แล้วก็เช็คทุกจุดว่ามีตรงไหนอ้าอีกนะคะ ก็สิริรวมนะคะ 2,000 แพงกว่าซ่อมที่ช็อปอีกนะคะ จะบอกให้ แล้วก็วันที่นัดไปรับนะคะ กระเป๋าก็เรียบร้อยดีนะคะบล็อกที่เอามาติดใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงเดิมนะคะ เพียงแต่ว่าเขามีจุดตรงก้นกระเป๋านะคะ ที่มันอ้า แล้วก็เขาลืมทำนะคะ ลืมเช็ค เราก็เลยส่งไปอีกนะคะ บอกให้ร้านเนี่ยเขาซ่อมให้ใหม่นะคะ เป็นงานแก้ไขนะคะ ให้ร้านแก้ไขทั้งร้านก็ยินดีแก้แต่โดยดีนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคะ ไม่นานค่ะ ก็รอไม่นานประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้ แต่หลังจากนั้นก็มีล็อกดาวน์โควิดนะคะ เราก็เลยให้ร้านเนี่ยส่งไปรษณีย์มานะคะ หาเรานะคะ ร้านเนี่ยก็ทำกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โทรมา แล้วก็ให้เราเนี่ยถ่ายรูปใบนะคะ ที่เรารับ ใช้รับกระเป๋านะคะ ส่งไปใน LINE แอดของเขา แล้วก็ส่งที่อยู่ไปนะคะ ร้านก็จะส่งกระเป๋ามาเร็วมากนะคะ ก็คือภายใน 1 วันกระเป๋าก็ถึงเราแล้วนะคะ ทีนี้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ ในการที่เราซ่อมกระเป๋านะคะ เราก็จะมาแกะนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เราปิดที่อยู่เรานะคะ เพราะว่าไม่มีพลังงาน ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไม่มีพลังงาน ไม่มีฝีมือในการตัดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไลฟ์กันแบบ ก็ไม่เชิงไลฟ์นะคะ เราก็อัดวิดีโอกันแบบบ้านๆเนี่ยค่ะ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ ทุกอย่างเป็นสิ่งความจริงทั้งหมดนะคะ ไม่มีการเสริมเติมแต่งใดๆนะคะ ตอนนี้ เราก็มาแกะนะคะ แกะ เอ้ย เรากำลังจะแกะ แกะออกไหมเนี่ย แล้วคือเดี๋ยวก็ทำคัตเตอร์บาดมือตัวเองนะคะ เริ่มเข้าใกล้เคียงความจริงแล้วที่เราจะแกะได้ แล้วก็ถ้ามีจุดไหนบกพร่องนะคะ เราจะได้ส่งไปแก้อีกนะคะ <laughs> แล้วก็บอกเขาว่าเราไม่ประทับใจนะคะ แต่ว่าถ้าร้านเขาซ่อมดีเนี่ย สิ่งนี้ก็จะเป็นรีวิวที่ติดตัวร้านต่อไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านซ่อมมาไม่ดีนะคะ ก็จะเป็นรีวิวที่ไม่ดีของร้านต่อไปนะคะนี่ โนตัดต่อนะคะ โนตัดต่อ เอื้อ นี่ ได้แล้วนะคะ อันนี้มีใบเสร็จรับเงินค่าซ่อมนะคะ 2,000 บาท เป็นค่าซ่อมนะคะ นี่ค่ะ ร้านอยู่พารากอนชั้น B นะคะ ก็จะมีถุงของ Mr. Bag ให้นะคะ แล้วก็กระเป๋านะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเราเป็นห่วงนะคะว่า เอ๊ะ เขาสลับใบเราหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะเพื่อนๆ กระเป๋าเรามีตำหนิค่ะ <laughs> มันมีคราบนะคะ นี่ค่ะ เป็นคราบแอลกอฮอล์ เจลแอลกอฮอล์หกเลอะตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ เราได้ใบเดิมกลับมาแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นตำหนิของกระเป๋าเราเองนะคะ ถามว่าน้องกลับมาเป็นยังไงนะคะ จุดที่บล็อกอ้าออกนะคะ ก็จะมีจุดนี้นะคะ นี่น้องก็กลับมาดูสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ก้นกระเป๋านะคะ ที่เราให้เขาไปแก้ ดูเรียบร้อยขึ้นนะคะ นี่นะคะ เป็นก้นกระเป๋าที่เราให้เขาไปแก้ คือตอนแรกเนี่ย มัน อ้านะคะ มันมีอ้า นี่เขาก็แก้มา หายอ้าแล้วนะคะ คือจริงๆตอนแรกเนี่ย ตรงนี้มันอ้าเลยแหละ เพราะว่าเราใส่ของเยอะ นะคะ ซิปเซิปยังอยู่ดีใช่ไหม อันนี้เป็นรุ่นมีซิปนะคะ เพื่อนๆ ไม่ต้องถามราคาซื้อนะคะ ซื้อมือสองมา แล้วก็ไม่คิดจะขายนะคะ ใบนี้ เพราะว่า มีใบเดียวนะคะ ที่เป็นกระเป๋าแบบ มีชื่อเสียงนะคะ ก็ไม่คิดจะ ขายนะคะ ไม่คิดจะขาย เดี๋ยวเรามาดู ฮะ อึ๊บ โอเคนะคะ เขาเก็บงานแบบเรียบร้อยดีนะคะ ตรงนี้ เพราะตอนแรกมันอ้าแบบ ไม่ไหวแล้ว มันเป็นฝั่งนี้ มันเป็นฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ โอเค อาจจะมี เหมือนกาวมัน ไอ้นี่นิดนึงนะ เป็นแบบมันๆ เพราะว่ามันเป็นคราบกาวเห็นไหมคะ เพื่อนๆ จะมีมันๆตรงนี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันอยู่ก้นกระเป๋า แล้วก็ฝั่งที่อ้าเป็นฝั่งเดียวกับแอลกอฮอล์ ก็คือฝั่งเดียวกับอันนี้ บล็อกที่หลุดแล้วก็ทำมาใหม่น่าจะเป็น อันนี้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเป็นบล็อกนี้ บล็อกนี้อ้านะคะ บล็อกนี้อ้า นี่ ใช่ไหม ใช่ มันจะหนากว่าเดิมนะคะ เพื่อนๆ มันจะแบบหนากว่าเดิมนิดนึงนะคะ แต่ว่า เรียบร้อยดีนะคะ ใช่ไหม ใช่เรียบร้อยดีนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบด้วยตานะคะ <laughs> แล้วก็ ดู อันนี้มันก็เคยอ้านะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าเขาติดกาวแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบมันๆนิดๆนะคะ แบบมันเหมือนเลอะกาวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ย ประณีตดีนะคะ แล้วก็บล็อกที่เขาทำมาใหม่เนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียง กับ ใกล้เคียงกับบล็อกแท้นะคะ ที่ติดมากับกระเป๋า น่าจะเป็นบล็อกนี้หรือเปล่า รู้และบล็อกนี้นะคะ บล็อกนี้เป็นบล็อกที่เขาติดมาใหม่นะคะ อันนี้ เป็นบล็อกที่มาใหม่ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ รู้ได้ยังไง texture มันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ แบบว่า อันนี้ของแท้มันจะแบบ สักๆ นิดๆ เวลาลูบ อันนี้มันจะลื่นปื๊ดๆ เป็นมันๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่สังเกตเท่าไหร่เนี่ย มันอยู่ล่างสุดไงคะ ถ้าใครไม่สังเกตเท่าไหร่เนี่ย ก็จะรู้สึกไม่เป็นไรนะคะ รู้สึกไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าคนสังเกตเนี่ย ก็คือ มองด้วยตาเปล่าออกไหมออกนะคะ ออก เพราะว่าลักษณะการตัดของมันเนี่ย มันจะไม่คมเท่าของที่ติดมากับกระเป๋านะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะคะ งั้น ใช่ค่ะเพื่อนๆ มันจะไม่เหมือนอันที่ติดมากับกระเป๋านะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าซ่อมดีอยู่นะคะเพื่อนๆ ถ้าเอามาถือก็ โอเคนะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ถ้าเลือกได้นะคะ ทุกคนเลือกได้รอได้ไปซ่อมศูนย์นะคะ เพื่อนๆ ตัวละ600นะคะ เท่านั้นนะคะ อาจจะมีอ้าออกระหว่างส่งไปส่งกลับญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าก็จะได้ texture เดิมกลับมานะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราซ่อมแล้วก็ใช้ยาวๆนะคะ อันนี้ แต่อันนี้ 2,000 นี่ก็ได้ติดกาวที่ก้นมันด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ก็ร้านนี้ก็แนะนำนะคะ ถือว่าใช้ได้เนาะ ก็ texture มันก็ดูใกล้เคียงกับของเดิมอยู่นะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ